ซื้อหยังครับลูกค้า
เดี๋ยว ไปเลือกก่อน
โอเคครับลูกค้า
เอาอย่างเดียวดอก จักบาทนี่
35 บาทครับลูกค้า
35 บาท
แม่นครับลูกค้า
สแกนได้ปะ
ได้ครับ
มา มา
นี่ครับ
35 บาท โอ้ ทันสมัยเว้ย เข้าไป
เข้าแล้วครับลูกค้า
โอ้ เข้าเร็วเว้ย
ลูกค้าโอนมา 500 บาท ค่าเป๊ปซี่ 35 บาท ค่าบริการ 20 บาท ลูกค้าสิได้รับเงินทอน 445 บาท ลูกค้าสิได้รับเงินทอน 445 บาทเด้อลูกค้า เข้าผ่านแอปธนาคารเด้อ
เอา ค่าเป๊ปซี่ 35 บาท
แม่นครับลูกค้า
ค่าบริการ มีค่าบริการอีก 20 บาท
แม่นครับลูกค้า
โอนไป 500
แม่นครับลูกค้า
สิได้เงินคืน 445 บาท
แม่นครับลูกค้า
แสดงว่าสิได้เงินทอน
445
445 บาท โอนเข้าโทรศัพท์เรียบร้อย
แม่นครับลูกค้า
โอ้ย ร้านนี่มันฮู้ทันตัวเนี่ย สิได้เงินทอนเป็นเงินสดก็บ่ได้ โอ้ย ตาย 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 ขาดทุนเลยแบบนี้ เป๊ปซี่ก็ 35 บาท บริการอีก 20 บาท ตาย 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 ขาดทุนแล้ว